คนเรายามทุกข์ยามยากยามลำบาก ที่พึ่งแท้จริงเนี่ย บางทีเราเคยคาดหวังว่า ลูกจะเป็นที่พึ่งให้กับพ่อแม่ ย่ายายที่เลี้ยงหลานเหลนมาคิดว่าโตขึ้นเขาก็จะมาดูแลเรา อะไรก็ไม่แน่นอน บางครั้งทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจก็มี บางครั้งโตแล้วก็จากเราไปไม่ดูดำดูดีก็มี หรือ ถ้าบุญ มีต่อกันเขาอาจจะกตัญญูก็มาดูแลเรา แต่ว่าสุดท้าย ถึงใครจะดูแลหรือไม่ก็ตาม โยมจะต้องยืนด้วยตัวเอง และต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบเอาไว้ยามบั้นปลายชีวิต อย่าไปทุ่มเททั้งหมด ไม่ว่าเขาจะกอดเราบอกรักเราจะเลี้ยงดูเรา อย่าไปเชื่อ เขาตายก่อนเราทำยังไง ถ้าเรามอบให้เขาหมดแล้ว ถ้าเกิดเขาไม่ให้ความสำคัญกับเราเหมือนเดิม โยมจะพูดออกไหม เนี่ยแหละ ฉะนั้น จงรู้จักรักษา ทรัพย์ภายนอกแล้วก็ทรัพย์ภายในไว้นะ ก็ขอเจริญพรนะ